อุสอ่าอุสอูอ่ะโอเค กลับมาพบกันอีกครั้งกับไกลตะโกนครับใน part ที่ เท่าไหร่วะจำไม่ได้แล้วครับจำไม่ได้เอาไปว่าเราจะเล่น อู้ชายทะเล เย้มีคนตาย ที่นี่มีคนตาย ไม่รู้ครับเราจะโอ้ยขับรถ ไม่ใช่ ATV นะเว้ย โอเคครับเราจะ ชีด ทำอะไรกันวะ ยังกินหมูครับไม่ไหวแล้วเนี่ยโอเคเราจะรีบไปยังเป้าหมายของเราครับอีก200 เมตรเท่านั้นเราต้อง รถเรา ขึ้นนี่เลย ถึงแล้ว ที่ด้านหน้ามีหมูครับไม่ต้องสนใจ โอ้ยหมูฮิปโปเอาก้อนหินว่าหมู โอเคเราจะมาอันนี้เราทำ quest ของเดนของไอ้ Mister White นะครับคุณผู้ชายใส่เสื้อขาวนะหลังจากที่เราไปคุยกับมันใน part ที่แล้วนะก็คือ เชี่ยมีหมา เชี่ยกูเกลียดหมา ไอ้ตู่เด้ย โอเคครับว่าเรานี้เรามี flamethrower นะคือภารกิจนี้คือเราต้อง นี่นะอุ้ยไฟไหม้ ร้อนแรง หมาใช่ไหม <laughs> นิ่งเบยครับหมา โอ้โห โอ้ยเชี่ยมาอีกแล้วอะไรวะเนี่ย อุ้ยไฟไหม้ร้อนแรงอีกแล้วร้อนแรง โอ้ยมี sniper ด้วย sniper เหรอ ทำไมไฟมันร้อนแรงอย่างนี้เกมนี้อ๋อไม่ได้ทำอะไรครับรถยนต์พังเอง ได้ยินเสียงเหมือนคนโออาโอ เอ้ยมาละคนหนึ่ง วากวากอะไรวะ เย็ดตายแล้ว หลบดีกว่าต้องไปแบบ stealth แล้วครับอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วเนี่ย ไป stealth เข้าป่ากล้วยครับ เข้าป่ากล้วย อันนั้น ไปเที่ยวเมืองเลยเกี่ยวไหม นั่นคืออะไรครับส่องดู ถังน้ำมันนะ โอเคเป้าหมายของเราคือ อันนี้มันเป็นเหมือนกับแหล่งเพาะพันธุ์กัญชาระดับโลกครับเราต้อง เผาครับอุ้ยไฟร้อนแรงละ เริ่มจากเผาทีหน่อยครับมันก็จะ ค่อยๆลามครับ วู้ฮู้ โอ้ชาวล็อกจริงๆเลย วู้ วู้ วู้ฮู้ โอ้ยเชี่ยร้อนแรงร้อนแรง อุ้ย เฮ้ยเพลงนี้คุ้นๆอ๋อเพลง สกิลเหล็กเย็ดดิ ว้า วู้ฮู้ หล่อเบยครับ เผายาหมดแล้วตอนนี้ อ่ะ เย็ดเพลงสกิลเหล็กเพลงนี้ผมก็นึกว่ามันจะเปิดในอื่นที่แท้มันเปิดในอันนี้นี่เองครับโอเคไปกันต่อนะผมเชื่อว่าด้านหน้าต้องมีคนอยู่อ่ะ เดี๋ยวไม่อยากเดี๋ยวเราต้องไปแบบ stealth หน่อยหนึ่งนะฮะ หนึ่งโอ้โหย รู้จัก น่าจะมีแค่3 คนอ่ะนะ เอาไหนก่อนดี เอาจากคนที่อยู่ไกลๆก่อนครับหรือเปล่าวะ โอเค โอเคครับเฮ้ยเชี่ยยังไม่ตายอีก มันยังไม่เห็นเราครับเพราะว่า เรามีทักษะพอ เห็นแล้วเหรอ เห็นแล้วไงนี่ร้อนแรง เชี่ยหมาเหอะ เอาอีกแล้วเหรอ ต้องใช้เซนครับขึ้นไป
That's a lot of weed.
มา แล้วมาแล้วหมาใช่ไหมมึงหมาใช่ไหมหมา เอ้ย เรียบร้อย เฮ้ยไปไหมเฮียอันนี้ค่อยสะใจหน่อยเอามีคนมาเหรอ ไปไหนวะไปไหน ไปไหน <laughs> กระโดดโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอเค รู้สึกว่า ในตรงนี้ไม่ค่อยได้ร้อนแรงเท่าไหร่แต่เราต้องเชี่ยแม่งมากันเยอะเลย อยู่ไหนวะ ตอนนี้ต้องมาเป้าหมายก่อน1 2 3มี3 คน4 คน 1 2แล้วก็ต้องใช้ทักษะธนูขั้นเทพครับ สู้เนี่ย จุ๊บ เชี่ยแม่งยิงกูตูดอะไร เรียบร้อยครับป้าธนู headshot ตอนนี้ต้องรีบไปแล้วเผาผงอันนี้มันเขาเรียกว่าอะไรวะยาสูบปะโรงงานยาอุ้ยร้อนแรงแล้ว โรงนี้กินยากันไฟมาครับไม่เป็นไรเราจะร้อนแรง แม่งคนพ่นไฟเลย part นี้ อะยาใช่ไหม จรวดบินได้อุ้ยร้อนแรง เข้าไปเข้าไปเข้าไป มากันแล้ว กูงานเข้าเต็มตูดเลยเชี่ย ตูดกูยังว่างครับ ต้องค่ายนี่ก่อนครับเพราะว่ามันเป็นคนที่มันจะวิ่งครับเฮ้ยหลบ เห็นกูแล้ว อ่ะ เชี่ยมันมาตอนไหนจะตูดเลย เอ๊ะ เอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้ เอ้ยเอ้ย โอ้โห หิวกันโอ้ยข้อมือเคสเลยเชี่ยแม่งเผามากเกินไปเผายาสูบนี่คือทักษะการสูบบุหรี่เว้ยการสูบที่ดีครับต้อง พ่น อะไรวะเช้าแล้วเอ้า อันนี้ เอาใครวิ่งมาครับ มาเป็นกองทัพ วิ่งมาเหรอชาวล็อกเหรอชาวล็อกเหรอ โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนแรงร้อนแรงร้อนแรง อ่ะอันนี้ยาครับปล่อยไว้ไม่ได้ต้องเผานะ อ่ะ ตายกันไปหมดแล้ว ถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ เชี่ยยาใจเย็น อุ้ยเหี้ยแม่งปาระเบิดกูก็มีหรอกเว้ย กูก็มีกดจี้กดเมาส์กลาง1 2 3 4ไป ไม่ตายก็ เอ้ย เอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้วันแมนโชว์จริงๆวันนี้ มึงเก๋าเหรอ ยิงheadshot ไปละโอ้โหหลอดเลือดหมดตูดเลยหมดตูดแล้วไม่เหลือแล้วยาตุ้ยกูตูดกูไม่เหลือแล้ว โอ้ย โอ้ part นี้มันจักชาวล็อกเกินไปแล้วครับ โอเคเป็นว่าเราไปแบบสบายๆดีกว่านะ เอาแบบ ค่อยๆค่อยๆเคลียร์ถังน้ำมันไป โอเค ตรงนั้นมีอีกถังครับ เย่ หมดยัง อู้ร้อนแรง ตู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  มามีอีกปะเนี่ย เอ้ยปืนแบบบอกว่าปืน flamethrower มันจะหมดแล้วครับต้อง แบบนี้ต้องใช้ลิซาดอนนะ ลิซาดอนนะฮะ ไอ้เชี่ยลบลบลบ วิ่งมาละวิ่งมาละ ร้อนเลย เชี่ยสะใจ โอเคครับ เป็นไปด้วยดีครับอุ้ยเชี่ยมันจะมาเยอะ อะไรนักหนา เชี่ยกระสุนหมดอ๋อ ต้องเปลี่ยนแก๊สครับ อุ้ยตูดเอ้ย ใจเย็นดิกู รอกูเผา ก่อน โอ้ ลุยกินยากันไฟมาดีกว่าครับแบบนี้ไม่ไหวเนี่ยอ่ะเผาแล้ว เผา โอเคครับต้อง เชี่ย โอ้ มาต่อกันครับไปเผาฝั่งนู้นบ้าง โอ้ไหลจอ โอ้ไหลไฟอ่ะไฟอ่ะ ตัวเธอนะมันร้อนเป็นไฟอ่ะไฟอ่ะไฟอ่ะร้อนกว่านี้นะมีอีกไหม เชี่ยแม่งมาแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ย โอเค เหลืออีกชุดหนึ่งเหรอวะ ฮะ หมดแล้วครับ สนุกไปกับเพลงของสกิลเหล็กกันพอละ ชาวล็อกชาวล็อก มีระเบิด เอาไป มึงว่ากูร้อนแรงใช่ไหมมันร้อนแรงกว่าเนี่ยมันนี่ ระเบิดอ่ะ โอ้ยเศษแก้วเข้าตูดไม่เข้ามืออะไรวันนี้เป็นไรเนี่ยเอะอะก็ตูดครับ เยอะนะ เยอะจังเยอะจัง เยอะจังเยอะ มาจากไหนเนี่ยมาจากไหน มึงมาจากเชี่ยไอ้ตูดใหญ่ไม่ใช่อีกแล้วอะไรเอะอะก็ตูดอ่ะมันเป็นคนใส่เกราะอะไรครับวิธีการฆ่าคนใส่เกราะที่ดีนะครับต้อง อ่ะอันดับแรกฮึบเชี่ยเชี่ยโคตรสวยโคตรสวยกูจะ อ่ะ ไอ้ยาใจเย็นใจเย็น อ่ะขึ้นไม่ได้ ต้องกระโดดจากที่สูงอ่ะแล้วก็โดด เอาไงวะเนี่ยชีวิตนี้ เอาไงดีวะเอาไงดีวะอุ้ย เอานี้แล้วกัน ไอ้บ้าเอ้ย จะไปไงวะเนี่ย เชี่ยกระสุนกูหมดละ เย็ดยิงโอ้หัวอยู่ด้านหลัง โอ้ยโอ้ยอุ้ยแคะกระสุนกันอย่างนี้ อร่อยเลยทีเดียวนะฮะ ขึ้น ขึ้น ดูแล้วครับอุ้ยไอ้นั่น ต้องว่ายน้ำแล้วดำดำผุดดำว่ายดำผุดดำว่ายดำผุดดำ อันดับแรกครับต้อง เอาเชี่ย มึงแย่งเรือตูดทำไม โอ้ย part นี้แม่งยากสัตว์ Use an RPG to destroy that boat. RPG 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 เย้เด้ RPG ไม่ได้มีไว้แค่ทำลายเรืออย่างเดียวครับมันมีไว้ โอเคสำหรับภารกิจตรงนี้ก็เสร็จแล้วเราต้องกลับไปที่เมืองแล้วไปส่ง quest นะ หาไอ อีนั่นนะครับไปกันเลย ไอเสื้อขาวมันชื่ออะไรวะไม่ใช่มันเป็น FBI อ่ะเป็นเอเย่นอ่ะโอเคไปหามัน อ่ะ งับงับงับ สู้โอ้โหว้าว สวัสดีโอ้โหว้าว วิไก่ ไก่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 
Being a puppet, it's easy. You just have to let go.
พอเลยครับโอเคเราจะเข้าไปในบ้านลึกลับเนี่ยพังประตู อ่ะ กูเผายาให้มึงแล้ว เป็นการทำ ที่ร้อนแรงมาก
I love the flamethrower.
Those Germans, what can I say?
ดีมาก
They know how to light stuff on fire. Got you an earpiece.
เยสให้หูฟังแล้วตอนนี้ได้ติดต่อ
Thanks.
สื่อสารกันแบบยิ่งใหญ่แล้วครับ
Hey, do you ever go out on recon with your guys?
ไง
No, no, no.
ว่ามึงหลอกใช้กูวะ
There's a reason I have the American flag in here.
ไอ้หนวดไอ้หนวด ไอ้ลุงหนวดอีกแล้วไปไหนก็เจอแต่ลุงหนวดครับไม่แบบนี้ไม่ไหวเลย
Here. In society, order. Out there, the jungle,
ฮะ
the synapses in our brains go dark little by little. You forget where you're from,
อะไรวะ อะไร
who you are.
เนี่ย เพราะว่าสำหรับ
Yeah.
part นี้ครับก็เดี๋ยวคุยกับ
So,
มันเสร็จแล้วก็
what about my friend Oliver?
จบ part ก่อนโอ้ยนี่ไม่ใช่โอลิเวอร์หรือเปล่าวะ
Almost burst this thing wide open. I can feel it.
จบ part นี้ไปก่อนแล้วกัน
By the way,
อะไรอะ
you're getting popular.
Lovely weather we're having. My boss, are you planning a parade?
บอกว่าเราดังนะครับ
That's why I love you, Voss. You make me laugh. Everything in business is so goddamn serious.
สโนไวท์นี่คือเรานะ
But you, sir, what about Snow White? You know what? I don't give a fuck about him.
เยสมีรูปเราด้วย
I don't give a fuck. Really?
เราดังแล้ว
Then why am I here? Once you've got the ransom money,
ไม่ใช่รูปเรานี่หว่ารูป วาดครับ
his friends are gonna be so like that.
กับไอ้คนหัวหน้าของ
I shot his older brother.
วาดนะเป็น นายจ้างมันนะ
I did what you wanted with his younger brother. He's my sister. She's inking that white boy.
She inking that
I don't give a fuck about your family.
อ๋อ
It is by my grace that your head isn't impaled on the antenna of my car.
แล้วก็ แผนที่
Therefore, I would like it
สิ่งที่เรา รอคอยครับแล้วเราต้องการมานานแล้ว
if you gave a fuck about Jason Brody.
แผนที่เนี่ย อยากจะ ไปเกาะใหม่ละเกาะนี้ยึดหมดทุกอย่างเลย
Okay, Hoyt. Okay.
ครับ
All right. Fantastic.
ต้องไปกันเลยดีกว่านะทีนี้
I'm really loving this weather.
ว่าแต่มันจะคุยเสร็จวะ
What's the name of that village down the road? Barristown? Bunch of native sympathizers. They stole the transportation manifest that's close to my heart.
ตรงนี้ตรง นี้ ตรง นิ้วอ้วนๆอย่างเงี้ยหน้าตัดเนาะ
Pay them a visit.
อะไรโอลิ เวอร์บูม
Nice to see you, Voss.
Better make your way to Barristown.
นายควรจะไปเบลสทาวน์นะ
Oliver's on the manifest.
ที่นั่นมีโปเกมอนพันหายาก
Who has it?
อยู่
Tell you when you get there.
ฉันว่าถ้านายไปนะ ต้องเจอมันแน่ๆเลยโปเกมอนตัว
Gotta keep on working.
นี้
See yourself out.
ถ้าจะไม่ผิดมันชื่ออะไรอะไรอัดอัดโอ๊ตโอ๊ตนี่แหละนะ งั้นผมก็จะไปครับแต่ใน part หน้านั่นเองครับสำหรับ part นี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวไปซื้อของก่อน
Dance for me.
บ่นอะไรวะเนี่ย
Kill for
ป้าบ่นอะไรป้าขอ จบเท่านี้ครับกับหน้าตาของป้าครับ
Show me your face inside. Turn you inside out.
สวัสดีครับ เยี่ยมแม่ง
You're a puppet.